สวัสดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแคปากเซนะเพียงเนาะสาวแคก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายวันหรือว่าหลายอาทิตย์นะพี่น้องเนาะเกือบเป็นเดือนก็ว่าได้เนาะต้องขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนหลายๆเด้อสาวแคก็ บ่ได้อ่านพี่น้องบ่ม่วนมาหลายวันเห็นบ่สาวแคก็เสียงเปลี่ยนสาวแคคิดในใจว่าสาวแคเป็นโควิดบ่ว่านะพี่น้องเนาะแบบมันไข้มาเฮิงเป็นหวัดเวลาก้มลงกะพี่น้อง อ่าเจ็บหัวบุบๆเจ็บกระบองตาแบบเจ็บแฮงอะไรลุกขึ้นต้อง อ่าใส่เวลาสักพักหนึ่งจึงมื่นตาขึ้นเนาะพี่น้องเจ็บหัวแบบเมื่อยเพลียอะไรเนาะแต่สะแขกก็ยังฝืนทนเฮ็ดเขียดไปพี่น้อง นี่เนาะสะแขกเฮ็ดเขียดก็สิ ไปฝากเอื้อยเพิ่นเนาะ ฝากเอื้อยก็ฝากหน้าพี่น้อง นี่ มื้อนี้สะแขกก็สิค้างกินน้ำพี่น้องเพราะว่าเขียดก็แห้งดีแล้วเด้ แซ่บนัวๆเลยพี่น้อง แต่ว่า อ่าเมื่อวานนี้สะแขกไปถามเนาะเมื่อวานนี้บ่อยากแห้งปานใดสะแขกก็ไปเอามาพึ่งแล้วแหละแต่มื้อนี้สะแขกไปถามอีก ในหม่องใหม่เนาะเมื่อวานนี้ถามแล้วหม่องหันเพิ่นก็ส่งเมื่อมื้อนั้นเลยสะแขกก็บ่ทันเนาะเขียดแห้งบ่ทันแต่ไปหม่องใหม่ หม่องปั๊มน้ำมันน่ะเพิ่นว่าอ่าเป็นมื้อวันจันทร์ติเพิ่นว่าเพราะว่าได้ฝากไปแล้วอ่าว่าซั่นอีกนะเพิ่นเนาะนี่ เขียด ผู้ที่เต็มกระตาพี่น้อง นี่เนาะมักแซ่บนัวๆนี่นี่ก็มีโตใหญ่แน่พี่น้องเห็นบ่ วันนี้สักแขกก็สิขอค้างเขียดกินกันนะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่มีแนวให้สร้างกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพี่น้อง เคยมองได้เคยเจียงแม่กระสอนบ่เนาะว่าหรือว่าสิเป็นฝั่งอีสานก็สิเคยเจียงบ่จังเนาะ อุ้ยแม่กระสอนพี่น้องเอ้ยสักแค่สะอ่อนเห็นเขาแบบไปเจียคู่คืออื่นเขาได้ดีได้ดีเนาะผู้หนึ่งสี่สิบโลผู้หนึ่งสามสิบโลผู้หนึ่งสิบปลายโลพี่น้อง อ่าถ้าเป็นเงินหันใดผู้ละสี่แสนสามแสน อ่ามี ว่านนี่ก็ผู้หนึ่งหันใดหกแสนพี่น้องเอ้ยบางสาวนี่ก็หกแสนผู้ใดสิหาเงินได้ปานนั้นเนาะสักแค่กับปวดอย่างขนาดพี่น้องเอ้ย พ่อไปเบิ่งอ่า ตู้เครื่องเสียงเพิ่น อ่าถามราคาเพิ่นล้านล้านเจ็ดพี่น้องเอ้ย ล้านเจ็ดแล้วขอดาวหันกะ ถ้าซื้ออันนี้ ถ้าซื้อหม้อไฟนำกะ หม้อไฟหันดาวบ่ได้หม้อไฟกะล้านปลายหม้อใหญ่นะเพิ่นเนาะเพราะว่าหม้อไฟนี่สักแค่ลงหน้าก็ต้องได้ซื้อใหม่เพราะว่าหม้อที่เอามาแต่อีแม่เพิ่นเอามาให้หม้อไฟ หม้อรถใหญ่เพิ่นหันมาก็เสื่อมเลยพี่น้องมันเปิดไฟยังบ่ได้เนาะสักแค่ก็ได้ซื้อใหม่จะได้ก็ได้ซื้อใหม่สักแค่คิดในใจว่า อยากดาวนี่แบบอารมณ์ หน้าเลยนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็สิดาวแล้วก็หาแมงกะซ้อนใส่หนีนะเพิ่นก็ว่าให้ดาวบ่ได้นะเพิ่นเนาะ สักแค่ก็โอ้โอ้มีจักได้ เพราะว่าเห็นเขาได้ดีนะ เออ เนี่ยไฟเป็นทานสักแค่โอ้ยโทรศัพท์จะได้จะมาขัง แค่สักแค่ก็สิเอาเขียดไปค้างกับพี่น้องจัก บ่แห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาเจ็บแขวแม่งอีกนายหลายเนาะไข้ก็ยังบ่พอมาเจ็บแขวแม่งอีตอนนี้ก็ เจ็บปวดทันได้ขมองพุ่นแล้วพี่น้องสักแค่ก็สิว่าแน่นอนแหล้วเนาะ ทรมานเหลือเกิน กำลังเจ็บแขวแม่งเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง เจ็บแห้งร้ายมียาดีกะ อ่าส่งมาให้สักแค่นำเนี่ยพี่น้องเอ้ย สักแค่บ่เคยเจ็บแขวแม่งสิหายสิหองเมื่อย ปวดหัวขาวแห้ง นี่พี่น้องสักแค่ก็ใส่ไปเลยเนาะ แต่ว่าคายเขียดนี่โอ้โหที่แล้วแล้วก็เขียดนี่เยื่องมัดคืนก็ท่านบ่ได้นอนพี่น้อง แต่ว่าเจ็บแม่งก็ซ้อนนี่เขาถาแต่มาตักเอานะพี่น้องเนาะนอนพักแล้วก็มาตักเอาถามว่าสักแค่ได้เฮ็ดดีนี่สักแค่ก็สิพอได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่นั่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาวิธีเจียกแบบได้เออจังซี่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าสักแค่กินข้าวแล้วสักแค่อยากไปถามเบิ่งอีกหานใหม่จังซี่นะอยากสิอยากดาวนะพี่น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินสักแค่คันจ่ายหมดก็บ่พอพี่น้อง เพราะว่าเงินเฮ็ดเฮือนหันบ่มีส่วนของสักแค่เลยมีแต่เงินแม่สิเอาของแม่มาซื้อเพิ่นก็ บ่อันนี้ติ ยันบ่พอเฮ็ดเฮือนมันก็สิบ่แล้วนะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าเอาแหละดอกคอยไปคอยมาแต่ว่า หม้องใดมันควรสิ แล้วก็ให้มันแล้วไปนะพี่น้องคือคันไดนี่ขึ้นเฮือนอยู่เทิงมันขึ้นบ่ได้มันบ่มีคันได เดี๋ยวสักแค่พาไปเบิ่งเนาะปูกระโดกะ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเฮ็ดคันไดเพิ่นกะ เอาคันไดกาวพี่อ้ายมาอันนั้นมาท่านนี่ ใส่พี่น้องนี่ ทางหน้ามันพี่น้อง แต่ว่า นี่เอาประตูไป เดี๋ยวซอง เดซื้อไม้สลามาอีกพี่น้อง ไม้สลานี่ก็สิเอา มุ้งทั้งท้องพุ่นแหละ มันมุ้งแอมนะเอามาแอมพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นขั้นไดพี่น้องแกบางคน ขั้นไดคันนี้ห่างขนาดแท้ เพิ่นกำลังปลูกกระดองหนึ่งเนาะนี่ ขั้นได คุณนะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็ซ้มซ้ำนี่ได้พี่น้องหมดหลายขนาดเลย โอ้เพิ่นเอาขั้นไดนี่ใส่เดี๋ยวสักแค่นอนได้นี่สองคืนเลยพี่น้อง นอนห้องแม่ใหญ่เนาะเดที่ว่าไปซื้อสีมาเอาสีห้องผึ่งกับสีอันนี้อย่างละถังพี่น้อง <coughs> หมด เจ็ดแสนปลายเนาะ นี่ หมองนอนมึง โอ้ยเป็นหวัด นี่ของยานี่เอาก่อนจักสีสีขาวกันหรือบ่พี่น้องแบบเลือกแบบแต่ว่าสีออกฟ้าฟ้าอ่อนนะพี่น้อง แต่ว่าข้าวอาหารก็สิออกฟ้าอ่อนหรือบ่เนาะ แต่ว่ามันบ่เห็นระเบิดมันติดในถังเนาะก็งงมาก สีมัน นี่แหละเฮือนก็มีสันนี่พี่น้อง แต่นี่นี่ก็ คือสิบ่เหลือดอกนี่ แท่นี้ท่านได้เฮ็ดอีหยังอยู่ พอแต่สาบแท่นี้ไปแล้วแล้วก็ยังอยู่อ่า อันนี้เนาะว่าสิเอากระโดมาติดในนี่หมด <coughs> ห้องน้ำก็ยังได้ดึงซ้ายเข้าไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะน้ำหมดยังได้ก็ดึงซ้ายเข้าไป หยากก็ถือว่าหยากอยู่ เพราะว่าใส่น้ำน้ำกันกับเอื่อยเอื่อยใส่น้ำเลยแต่ว่า เพราะว่าตอนแรกหังกาทางอยู่ดินเอื่อยเนาะวันนี้พอเอื่อยปุ๊บเฮือนมาก็เลยเพิ่นเอาน้ำมันมันในดินเพื่อนนั่นเพิ่นก็เลยเอาขาวมันอยู่ข้างในเฮือนเพิ่นเลยบัดนี้ <coughs> มันก็อยู่ทางในเฮือนเอื่อยเลยเนาะ นี่อ่างของพี่น้อง อ่าง สูงสูงพี่น้อง อ่ะมีอีซัมนี่พี่น้องห้องสามหอมันก็อาเจาะเนาะ
สบายดี จอไม่ใช่ ไปจอเมื่อกี้
นี่มีซัมนี่พี่น้อง ของอาเจาะอาแจะ แต่ว่าขั้นกระเบื้อง กระเบื้องนี่วะเนื้อท่านนี่วะ <coughs> แม่นบ่ <coughs> กระเบื้องเรืออยู่ เรืออยู่เท่าสักแค่นางนี่พี่น้องโอ้ว่าสิเรือหลายพอได้ปูเพิ่นขู่เนาะเลยเรือตอน มาทงถามอ่ะจะเปิดไฟห้องน้ำบ่
ของอีแม่มึงบ่
ห้องอีเมล บ่ ห้องได้อยู่นอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮะ มือใส่หลอดกลม
มึงบ่
บ่
ของอีแม่
เป็นหยังมันโมโห ได้บ่มันตายบ่เฮ้ย จะต่อกันเนาะ ขั้นใดแบบนี้พี่น้องถือว่าขึ้นเฮือนไปขาสั่นแน่นอนนะพี่น้องเนาะแล้วก็เจ็บอีกนะพี่น้องนี้สักแค่ขึ้นไปเพราะว่ามันถือกับเรียนจังซี่เนาะเจ็บเจ็บต้องใส่เกิบขึ้นไปนำ กลัวสิขึ้นไปได้ คันไดลิง <laughs> โอ้ยคันไดคนคันไดลิง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าเพื่อนมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแค่เนาะอ่าสักแค่ว่าสิไปเอา อ่าสิไปถามเบิ่งอ่าเครื่องเสียงกับหมอแบงไปเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าว่าสักแค่ได้ไปก็สิได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เนาะสักแค่ก็อยากไป เพราะว่าโอ้เขาได้เงินดีอะไรพี่น้องเอ้ย บอกได้เลยปีนี้เกือบเบิดบานเนาะเขาจะไปเฮ็ด เพราะว่ามันได้เงินดีเนาะผู้หนึงยังขี้หลายได้มื้อละแสนนะพี่น้องนี่ก็ยังว่าน้อยเลยนะพี่น้องเนาะ สักแค่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคันได้ก็สิเฮ็ด พุ่นน่ะกลัวสิได้ลงหน้าก็สิบ่พอบ่ค่าหม้อไฟนะพี่น้องเนาะ กับค่าหม้อแบง นี่ ตอนนี้บ่มีงบละหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าไผมีงบก็มาให้สักแค่ยืมเลยเด้อ <laughs> เดี๋ยวสักแค่ได้ ได้ ได้แทนนี้เข้ามาเลยสักแค่ก็สิได้แทนนี้ที่สักแค่ยืมมานะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สักแค่ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าบาทุ่งก็สิท่าซีมื้อนี้แล้วบ่นี่เฮ้ย <coughs> ฮะ
บ่
อ๋อบ่ได้ท่า แต่ว่ามันมันแม่นคือสีของเดือกอยู่บ่เฮ้ย แต่เขาเอาเพชรให้ เพราะว่ามันบ่มีระเบิดนะคะ โอ้ยมีเลยเนาะ โอเคขอลาไปก่อนพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี แบบหนังสือคือจะว่าพ่ออยู่พี่น้องเย็นแน่เนาะถือว่าอากาศร้อนมันก็คือจะว่าเย็นแน่ฮะปูกระดอปูหยังหั่นนะแต่เฮือนเอื่อยเนาะแบบตอนอากาศหนาวอะพี่น้องแบบอบอุ่นดีเนาะแบบ มันอุ่นเนี่ยมันมันบ่ร้อนนะพี่น้องแต่ว่าเฮือนสักแค่นี้ เวลาอากาศร้อนแล้วคือจะว่าร้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะคือเมื่อคืนนี่ก็เปิดพัดลมจนฮอดแจ้งพี่น้อง บัดพอมอสิแจ้งแล้วก็โอ้ยสิมาหนาวซะเด้เนาะ น้องกุ้งก็นอนเหือแต่คือแตน บ๊ายบายจ้า